สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนกศนทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ทางแอดมินเพจคนกศนนะครับก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับกำหนดการสอบ ทดสอบทางการศึกษาเทียบระดับ ชาตินะครับด้านการศึกษานอกระบบ โรงเรียนนะครับหรือว่า N-NET นะครับที่ เพื่อนๆครูทั้งหลายคุ้นกันดีนะครับซึ่ง การสอบ N-NET นี้นะครับนักศึกษาลูกศิษย์กศนของเรานะครับ ทุกคนทุกระดับนะครับตั้งแต่ประถมม.ต้นม.ปลายซึ่งก่อนที่จะจบภาคเรียนนะครับก็ต้องสอบ N-NET นะครับถึงจะผ่านการทดสอบให้จบแต่ในระดับนะครับ ซึ่งทางสำนักงานกศนนะครับก็ได้แจ้งกำหนดการทดสอบ มาแล้วนะครับ การสอบ N-NET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 63 ซึ่งจะมีเอกสารตามสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับซึ่งทางแอดมินเพจก็ได้มาแขวนไว้ในตรงเพจ ให้ดาวน์โหลดไป ประกอบการดำเนินการได้นะครับในภาคเรียนนี้นะครับ ปฏิทินนะครับครั้งที่ 1 ปี 2563 กำหนดการนะครับ สถานศึกษาส่งข้อมูลนักเรียน และนำส่งข้อมูลห้องเรียนผ่านเว็บไซต์นะครับตามที่แจ้งเนี้ยผ่าน โดยเข้าเมนูระบบ N-NET กำหนดการภายในวันที่ 3 ถึง 18 กรกฎาคม 2563 2. สำนักงานกศน กทม กศนจังหวัด ทุกจังหวัดนะครับกำกับติดตามการส่งข้อมูลของสถานศึกษาข้อมูลห้องเรียนและเพิ่ม ลดสถานศึกษาที่เป็นสนามสอบนะครับก็ระบุชื่อโรงเรียนที่เป็นสนามสอบด้วยนะครับ ภายในวันที่ 3 ถึง 18 กรกฎาคม 2563 นะครับ 3. สำนักงานกศนจังหวัดแจ้งรายชื่อนักศึกษา ขอคืนสิทธิ์การสอบ N-NET พร้อมชี้แจงเหตุผลการขอคืนสิทธิ์การสอบ N-NET แก่ สำนักงานกศนนะครับ ก็หมายเหตุก็คือสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มรายชื่อนักศึกษาขอคืนสิทธิ์สอบ N-NET ได้ที่เว็บไซต์ตามเอกสารดังแนบนะครับภายในวันที่ 3 ถึง 18 กรกฎาคม 2563 นะครับ 4. สำนักงานกศนส่งรายชื่อนักศึกษาที่ขอคืนสิทธิ์ การทดสอบ N-NET แก่สทศนะครับภายในวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ต่อไปนะครับสถานศึกษาตรวจสอบรายชื่อซ้ำซ้อนและยืนยันข้อมูลในระบบ N-NET นะครับหมายเหตุก็คือหากไม่ดำเนินการสทศจะตัดรายชื่อที่ซ้ำซ้อน ไม่ให้มีสิทธิ์สอบนะครับ ให้ดำเนินการภายในวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาคม 2563 ต่อไปสำนักงานกศนกทมสำนักงานกศนจังหวัด นะครับตรวจสอบและเพิ่ม สนามสอบนะครับภายในวันที่30ภายในวันที่ 10 ถึง 15 สิงหาคม 2563 นะครับ และต่อไปสำนักงานกศนกทมกศนจังหวัดจัดสนามสอบและโอนย้ายกรณีมีความจำเป็น ต้องย้ายสนามสอบในระบบ N-NET ภายในวันที่ 10 ถึง 15 กรกฎาคมนะครับ 2563 ต่อไปก็จะเป็นประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2563 นะครับวันสอบก็คือวันที่ 11 ตุลาคม 2563 นะครับ และสำนักงานกศนกทมกศนจังหวัดรายงานสถิติผู้เข้าสอบผู้ขาดสอบนะครับตามเว็บไซต์นะครับ N-NET นะครับภายในวันที่ 11 ตุลาคม 2563 นะครับแล้วก็จะประกาศผลสอบผ่านระบบทางเว็บไซต์ในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 นะครับนี่ก็คือปฏิทิน คร่าวๆนะครับ ก็ไม่ถือว่าคร่าวครับก็ถือว่าละเอียดเลยนะครับ สำหรับการทดสอบการศึกษา ระดับชาติการศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือ N-NET ครั้งที่ 1 ปีการ 2563 นะครับ ส่วนรายวิชานะครับ เพื่อนๆครูก็ ศึกษาตามนี้แล้วกันนะครับก็จะมีระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ สอบวันที่ 11 วันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม 2563 ทั้ง 3 ระดับนะครับก็จะมี สาระความรู้พื้นฐานสาระพัฒนาการพัฒนาสังคมนะครับ สาระทักษะการเรียนรู้สาระประกอบอาชีพและสาระทักษะการดำเนินชีวิตนะครับ ซึ่งก็ ทางแอดมินเพจคนกศนก็จะนำข่าวสาร ที่ เกี่ยวกับกศนนะครับที่เป็นปัจจุบันมาให้เพื่อนๆครูได้รับทราบในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณครับ